สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงรายสัปดาห์ งานเงินความรักคำแนะนำมีอะไรไปรับฟังกันเลยสำหรับดวงการงานของคุณนะคะ คุณจับได้ไพ่พระทักษะ ซึ่งพระทักษะเนี่ยเป็นตัวแทนของปีมะแม่นะ หัวเป็นแพะนั่นเองนะคะ ก็คือแพะรับบาป ทำไมถึงเป็นแพะรับบาป เพราะว่าพระทักษะจริงๆท่านไม่ได้มีหัวเป็นแพะนะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนางสตรีซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยดันไปชอบพระศิวะ ซึ่งชาตินั้นเป็นฤาษีที่ผมเผ้ารุงรังนะคะ แล้วเนี่ยก็อยากจะชวนพระศิวะเนี่ยมางานนะคะ มางานพิธียันกรรม แล้วพระทักษะบอกไม่ได้ไม่ให้นะคะ พระนางสตรีเสียใจฆ่าตัวตายเลยค่ะ แล้วพระศิวะรู้ว่าเมียเหสีตายใช่ไหม ก็แบบว่าโกรธมากฆ่าพ่อตาเลยนะ บั่นคอพระทักษะเนี่ยโยนเข้ากองไฟแล้วสุดท้ายเนี่ยพอหายโกรธก็เลยเอาหัวแพะที่บูชานั่นแหละมาต่อเศียรให้ท่านนะคะ ก็เลยกลายเป็นพระทักษะหรือปีมะแม่ กลายเป็นว่าอะไรพ่อเนี่ยมีความปรารถนาดีกับลูกนะ เห็นแบบพระศิวะในร่างฤาษีมุนีใช่ไหมคะที่แต่งตัวไม่ค่อยดีเลย ก็ไม่อยากให้ลูกคบ สุดท้ายเป็นไง ลูกเสียใจแล้วตัวเองก็ต้องตายซวยด้วย เพราะฉะนั้นงานอะไรก็ตามที่คุณทำในช่วงสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกลวง บางทีสิ่งที่เราเห็นภายนอกอ่ะ มันอาจจะดูไม่ดีก็ได้ แต่จริงๆอาจจะเป็นพระสังทองในร่างเงาะเห็นไหม พระศิวะที่อยู่แบบในคราบพระฤาษีมุนีอ่ะ บางทีไปดูแบบลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่งตัวไม่ดีเลยนะ คงแบบไม่ work มั้งไม่ใช่มั้ง แล้วก็ไปดูถูกนะ ไปว่าเขานะคะ แล้วสุดท้ายเขาอาจจะกลายเป็นแบบลูกค้ารายใหญ่ก็ได้ มาทำให้แบบเรามีปัญหาอย่างเงี้ย บางทีมาฟ้องนาย หรือมาแบบว่าแบล็กเมย์ทำให้บริษัทของคุณเสียหายเลยก็ได้ เพราะคุณอะไรไปตัดสินเขาแต่ภายนอก ว่าเปลือกเขาดูไม่ดี เขาก็ต้องเป็นคนไม่ดีก็ได้ แต่กลายเป็นว่าคนที่ดีจริง สมมติคนที่อยู่ข้างเราเนี่ยนะคะ ดีเลยบอกเลยว่าฆ่าเลย คนนั้นไม่ดี ไม่ต้องให้แบบลูกสาวเข้ามา คนที่เป่าหูคุณที่คุณเชื่อใจได้ อาจจะเป็นคนที่เชื่อใจไม่ได้ก็ได้ แล้วสุดท้ายเป็นยังไง ด้วยความที่เราไม่รู้อ่ะ คือไม่ตริตรองให้รอบคอบ ลูกสาวพระทักษะก็ตาย ตัวเองก็ถูกบั่นคอ เพราะอะไร เพราะความไม่รอบคอบของเราบางทีเราอาจจะต้องฟังอะไรให้มันรอบด้าน อย่าตัดสินด้วยสิ่งที่คุณเห็น หรือสิ่งที่คุณได้ยิน คุณอาจจะต้องใช้แบบวิจารณญาณขั้นสุดในทุกๆเรื่องที่คุณผ่านมาในสัปดาห์นี้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะกลายเป็นว่าคุณจะนำภัยมาถึงตัวเอง เพราะพระทักษะหัวขาดนะ อยู่ดีๆก็หัวขาด เพราะอะไรความเป็นห่วงลูก รักลูก อ่ะ บางทีเราอาจจะแบบรักลูกน้อง ก็เลย อ่า ว่าลูกค้าคนนี้นะคะ รักลูกน้อง ก็อาจจะรับแบบคนผิดเข้ามาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนด้วยเปลือกหรือสิ่งที่คุณได้ยินต้องใช้วิจารณญาณให้ดีเยี่ยม ระวังการถูกหลอกลวง และจะทำให้เกิดความเสียหายถึงตัวคุณเองได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพระทักษะก็ฟื้นคืนชีวิตนะ เอาหัวแพะมาต่อใช่ไหมคะ ก็เลยเหมือนกับว่าใช่คุณอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นมากมายในสัปดาห์นี้นะคะ แต่คุณก็ต้องพยายามต่อสู้อะต่อสู้และดิ้นรนนะในการแก้ปัญหาต่างๆ จนสุดท้ายคุณก็ได้หัวแพะกลับมานะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หัวตัวเองก็ตามนะ แต่ก็ถือว่าเราก็ยังแบบกลับมาเป็นผู้เป็นคนนะ เป็นการแบบเหมือนต่อสู้ดิ้นรนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่คุณก็จะได้รับความสำเร็จไม่มากก็น้อยสำหรับดวงการเงินของคุณนะคะ คุณจับได้ไพ่ขงเบ้ง ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆ อย่างที่รู้นะคะว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน เป็นอัจฉริยะบุคคลในเรื่องสามก๊ก เป็นคนที่มีสติปัญญาล้ำเลิศนะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในสัปดาห์นี้ หลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะใช้เงินนะคะไปกับเรื่องของการเรียนซื้อหนังสือเทคคอร์สหรือพยายามหาข้อมูลหรือความรู้เข้าใส่ตนมากๆ บางคนก็อาจจะกำลังสะสมเงินเพื่อไปเรียนต่อก็ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้เงินนะคะ เนื่องจากขงเบ้งเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความสมถะเรียบง่ายนะคะ มีการวางแผนนะ ใช้สติปัญญาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงิน การรู้คุณค่าของเงิน การรู้สภาวะความจริงของการใช้จ่ายเงินในสัปดาห์ของนี้ของคุณเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่มีความฟุ่มฟุ่มเฟือยนะ หรือพยายามเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่ผิดพลาดนะ หรือความเสี่ยงที่จะเกิดกับเรื่องของการเงินของคุณเรียกว่าแทบไม่มีเลยนะ จะคิดจะใช้จ่ายอะไรเนี่ย ก็จะต้องคิดแล้วคิดอีกนะ ทำให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด บริหารจัดการเงินให้มีคุณค่ามากที่สุดเหมือนขงเบ้งอ่ะ ก็คือใช้สติปัญญาใช้ความรู้ทุกอย่างนะคะ กระเม็ดกระแหม่บางทีก็อาจจะดูขี้เหนียวก็ได้นะในสายตาคนอื่นนะในสัปดาห์นี้ เพราะว่าอะไรที่มันฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อหรือไม่เป็นประโยชน์เนี่ยแน่นอนว่าคุณก็จะไม่ยอมให้เม็ดเงินเนี่ยกระดิกไปทางนั้นเลย เรื่องเงินก็เลยดูไม่ค่อยน่าห่วงสักเท่าไหร่นะคะถึงมีเงินน้อยนะ คุณก็จะสามารถเอาตัวรอดไปได้ ถ้ามีเงินเยอะนะคะ คุณก็จะต่อยอดให้มันได้เยอะยิ่งๆขึ้นไปด้วยสติปัญญาของคุณเอง หรือหากก่อนหน้านี้ที่คุณเป็นคนฟุ่มเฟือยนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบมีสติปัญญาขึ้นมา มีความปิ๊งแวบ แล้วก็รู้จักใช้เงินอย่างมีความสุขุมรอบคอบ รู้จักมาวางแผน ทำอะไรแบบมีสติเพื่อผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ ไปอย่างได้ง่ายดายสำหรับดวงความรักนะคะ คุณจับได้ไพ่กุมารทอง ซึ่งกุมารทองเป็นลูกค่ะของขุนแผนกับนางบัวคลี่นะ ซึ่งขุนแผนเนี่ยผ่าท้องนางบัวคลี่ แล้วก็เอาลูกเนี่ยออกมาปลุกเสกเป็นกุมารทอง เพื่อเอาไว้ใช้ปราบข้าศึกกับศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะ ถือว่าเป็นเทวดาเด็กที่มีฤทธิ์นะคะ ซึ่งในรูปเนี่ยก็ถือถุงเงินถุงทองนะนั่งอยู่บนสุนัข เลยมองเหมือนว่าความรักของคุณถ้าเกิดคุณยังโสดอยู่ ก็อาจจะมีโอกาสนะที่จะได้เจอลูกคุณหนูก็ได้นะคะ ลูกคุณหนูที่มีเงินนะ มีทรัพย์มาก แล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์นะคะ ก็คืออาจจะแรงนิดนึงนะคะ อิทธิฤทธิ์มากนะคะ ฤทธิ์มาก แล้วก็มีความซื่อสัตย์นะ เพราะว่านั่งอยู่บนหลังสุนัขนั่นเองนะคะ ถึงแม้ ว่าร้ายแรงแต่ก็รักนะจ๊ะนะคะ แล้วก็มีความเป็นเด็กหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่รักแล้วเนี่ย ก็จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณจะรู้สึกมีความสุขสนุกสนานน่ะ คือมีความเป็นเด็กนะคะ อาจจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเดินทางก็ได้ เดินทางไปทำอะไรด้วยกันนะคะ ใช้เงินใช้ทองแบบไม่ ไม่ต้องคิดมากอ่ะ คือเหมือนเด็กอ่ะ อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อ อยากจะใช้อะไรก็ใช้ ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะ ทำเรื่องสนุกสนุกร่วมกันกับคู่รัก โดยที่ไม่ได้คิดนะคะว่ามันถูกหรือไม่ถูกนะ บางทีแบบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในเรื่องของการใช้เงินก็ได้ อยากทำอยากสนุกก็คือทำเลย แต่ถ้าเกิดพูดถึงด้านลบเนี่ย แน่นอนว่าเด็กเนี่ยก็ย่อมหมายถึงเรื่องของวุฒิภาวะด้วยนะคะ ที่เด็กอาจจะมีมากไม่เหมือนผู้ใหญ่นะ คือการดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ ความแบบว่าเป็นเด็กนี่แหละ ที่อาจจะทำให้งองแงงงองแงงดื้อนะคะ หรือว่าขัดใจกันได้ง่ายด้วยเรื่องของอารมณ์ที่ไม่ได้ใช้เหตุผลเวลาทะเลาะอะไรกันเนี่ยก็เหมือนเด็กอ่ะ เด็กแย่งขนมกันนะ เด็กนี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็ร้องไห้ละนะ ตีโพยตีพาย นิสัยไม่ค่อยโตเหมือนผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแล้วกันนะคะ เพราะว่าอาจจะคุยกันด้วยเหตุผลไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดทำอะไรสนุกสนุกร่วมกันแบบเด็กๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นชีวิตรักที่มีความสุขในช่วงสัปดาห์นี้ สำหรับคำแนะนำในสัปดาห์นี้ท่านจับได้ไพ่กามเทพนะคะ ซึ่งในรูปเนี่ยก็จะเป็นกามเทพที่พยายามนะคะ มาแผลงศรเพื่อให้พระศิวะเนี่ยตื่นนะคะ จากการบำเพ็ญตบะนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยได้ละทิ้งหน้าที่นะคะ ที่จะดูแลโลกและสวรรค์เนี่ย เพราะว่าเสียใจที่ว่ามเหสีเนี่ยตายนะคะ ก็เลยปลีกวิเวกไปทำใจนะคะ ที่เทือกเขาหิมาลัย ทีนี้กามเทพก็เลยมาแผลงศรนะคะ แต่ว่าดันแผลงเข้าไปที่ตาที่สามของพระศิวะนะคะ ทำให้ท่านลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วก็พบรักกับพระแม่อุมานั่นเองนะคะ แต่ว่ากามเทพเนี่ยถูกนะคะ ตาที่สามเนี่ยเผานะคะ ร่างก็เป็นจุนไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่นะคะ หนึ่งกามเทพอะเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่พระศิวะเนี่ยเสียใจใช่ไหมคะ จนตัวเองต้องมาปลีกวิเวก คือทิ้งการทิ้งงานน่ะ ก็เลยอาจจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังว่าความรักความเสน่หาจะทำให้เราเนี่ยเสียการเสียงาน หรืออาจจะเป็นความเสียใจด้วยเรื่องอะไรก็ตาม ทำให้คุณไม่อยากที่จะไปทำงานนะ ปลีกวิเวกเก็บตัวเลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันเสียหายนะคะ เพราะว่าพระศิวะเนี่ยท่านปลีกวิเวกไปแล้วท่านทิ้งหน้าที่นะคะ ที่จะดูแลคนอื่นนะ การที่คุณทิ้งงานทิ้งการนะคะ เพราะว่าผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ทิ้งมันไปเลย อันนี้ก็เป็นจุดที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงนะคะ กามเทพก็คือเรื่องของความรักนะคะ ถ้าลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ เจอพระแม่อุมานะคะ ก็ปิ๊งกันนะ ก็มันจะเป็นเรื่องของความรักเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณ อาจจะกำลังแบบ in love อะไรกันกับใครอะนะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักแรกพบ หรือว่าการตกหลุมรักใครที่แบบเราอาจจะยังไม่รู้จักกันดีพอนะ หรือตกหลุมรักเรื่องอะไรบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้อะไรบางอย่างได้อย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็รักไปแล้วหมดใจนะคะ หรือว่าทุ่มไปแล้วกับสิ่งที่เราหลงไหลอาจจะเป็นการงานการลงทุนบุคคลก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้อง ใช้สติใช้ปัญญาในการพิจารณาคนที่เข้ามาด้วย และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่ากามเทพเนี่ยเขาตั้งใจไปแผงสอนใช่ไหมคะ อยากให้คนเขารักกันแต่ว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ตั้งใจดีเจตนาดีแต่สุดท้ายแล้วนะ ตัวเองก็จะต้องตายนะคะ เพราะว่าถูกเปลวเพลิงตาที่สามของพระศิวะเนี่ยเผาร่างเป็นจุนเลยนะ เลยการแบบว่าเข้าไปช่วยเหลือใครเนี่ยนะ โดยไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ การเที่ยวการกินดื่มนะคะ หรือเรื่องของเพศนะคะ อาจจะทำให้ป่วยได้ในสัปดาห์นี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายประจำสัปดาห์นี้สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ